ค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นถาดแล้วมาทานด้วยกันค่ะ คือนี่ ก้อยปลาดุกใส่ไข่มดแดงนะคะ ก้อยปลาดุกใส่ไข่มดแดง แล้วก็จะใส่พริกป่นนะคะ หอมกระเทียม ข้าวคั่วนะคะ หอมข้าวคั่ว แล้วก็ทั้งพริกป่นพริกสดนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ก้อยปลาดุกใส่ไข่มดแดงนะคะ นี่ วันนี้กินให้จุใจเลยค่ะ ยำ หรือใครจะเรียกว่ายำปลาดุกใส่ไข่มดแดง หรือจะก้อยใส่ปลาดุกใส่ไข่มดแดงนะคะ ตามที่อีสานเขาเรียกกันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มีผักหลายชนิดเหมือนเดิมค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ คนไหนชอบผักชนิดไหน ก็มาหยิบได้เลยนะคะ มีทั้งผักกาด ผักกาดหอมนะคะ ผักกาดหอม ผักสลัด หรือผักสลัด ไอ้เขียวๆ นี้ก็จะเป็นผักหวานป่านะคะ ทางอีสานเขาเรียกผักหวานป่าค่ะ นี่ก็จะเป็นผักกาดหอม ผักกาดหอม แล้วก็จะมีโหระพานะคะ ผักกาดหอม แล้วก็จะเป็นผักกระโดนนะคะ ผักกระโดนค่ะ นี่นะคะ อาหารมาทานด้วยกันค่ะ วันนี้ทานกับข้าวเหนียวเลยค่ะ ค่ะ มาทานกันเลยนะคะ นี่ ทานกับข้าวเหนียวของเราก็มีนะคะ ทานกับข้าวเหนียววันนี้ มาจกข้าวเหนียวกันเลยค่ะ โอ้ย ก้อยปลาดุกใส่ไข่มดแดงนะคะ มาแซ่บๆ กันเลย วันนี้อาหารอย่างเดียวก็แซ่บได้นะคะ น่าอร่อยมาก มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ก้อยปลาดุกใส่ไข่มดแดงอร่อยอร่อยเลยนะคะ ปลาดุก ค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ กินกับข้าวเหนียววันนี้นะคะ กินกับข้าวเหนียว มาทานด้วยกันได้เลย อร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูอาหารของเรานะคะ วันนี้มีจะก้อยปลาดุกค่ะ ก้อยปลาดุกใส่ไข่มดแดงค่ะ ก้อยปลาดุกสับแล้วค่ะ จะใส่ไข่มดแดงแล้วก็จะมาปรุงนะคะ วันนี้มีก้อยปลาดุกใส่ไข่มดแดงค่ะ รอชมนะคะ ใส่พริก ใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ เพื่อความอร่อย ใส่ต้นหอมลงไป